สวัสดีครับ ผมจอมโจรเตชินท์คิดนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการสอนเล่นกล้ามที่บ้านนะครับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเล่นกล้ามนะครับ แบบเบสิกง่ายๆ ฟังง่ายๆเข้าใจนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ จะมา บอก ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับกล้ามให้เข้าใจก่อนที่ทุกคนจะ เล่นกล้ามนะครับ ก็ เราจะมาดูข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับกล้ามนะครับ กล้ามนะครับก็จะมีสมการนะครับ สมการของกล้ามเนี่ยก็คือ กล้ามเท่ากับเวทบวก การกินนะครับ ก็คืออาหารนั่นเอง แล้วก็บวกการนอนหรือการพักผ่อนนั่นเองนะครับ ก็ เรามาดูกันก่อนนะครับ เวทคืออะไร เวทก็คือการเอาของที่มีน้ำหนักนะครับ มายกให้เกิดให้กล้ามเนื้อเกิดการยืดหดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ฉีกขาดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าฉีกขาดแบบ เฮ้ยต้องเข้าโรงพยาบาลเอ็นขาดอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้ฉีกขาดในที่นี้หมายถึง อ่าใย อ่าเส้นใยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเกิดฉีกขาดเล็กน้อยอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนการเป็นแผลเนี่ยนะครับ และทีนี้มันก็จะต้องพึ่งการกิน การกินคืออาหารนะครับ อาหารเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญนะครับ ที่จะเสริมสร้างกล้ามให้โตฟูใหญ่แล้วก็มีการมีความหนาเพิ่มขึ้นนะครับ และทีนี้ อาหารมีอะไรบ้าง อาหารของกล้ามนะครับ ก็จะมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรตนะครับ วิตามินนะครับ อ่า คืออาหารครบห้าหมู่ครับ แต่ว่าจะเน้นไปทางโปรตีน แล้วก็จะค่อนข้าง อ่า สำหรับใครที่อยากจะมีแบบว่าให้เห็นซิกแพคนะครับ แล้วก็ อ่า ใครที่แบบว่าอยากจะแบบดู lean ๆก็จะต้องคุมคาร์โบไฮเดรต แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัดนะครับ ก็คือจะต้องลดนะครับ ใครที่อยากแบบว่ามีกล้ามท้อง ใครที่ อ่า อยากจะแบบว่าหุ่นเพรียวอะไรเงี้ยครับ ก็จะต้องคุมคุมอาหารนะครับ คาร์โบไฮเดรต อ่าฮะ แล้วก็จะเน้นไปที่โปรตีนนะครับ สร้าง สร้างกล้าม สำหรับใครที่แบบว่าจะเล่นแบบให้ตัวใหญ่ขึ้นนี่ก็จะต้องเน้นคาร์โบไฮเดรต แล้วก็โปรตีนนะครับ ก็คือจะต้องกินกินกินแล้วก็มารีดออก อันนี้นะครับ ก็ส่วนส่วนใครที่แบบเพื่อสุขภาพก็คือเน้นไปที่โปรตีน อ่า คุมคาร์โบไฮเดรต อะไรอย่างนี้ แล้วก็เน้นผักผลไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับจะเกิดขึ้นกล้ามจะเกิดขึ้นไม่ได้ก็คือการพักผ่อน เพราะว่าการสร้างกล้ามให้หนาขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการพักผ่อน การพักผ่อนก็ควรจะนอนให้ได้ อ่า สักวันละ แปด ชั่วโมงนะครับ หรืออย่างน้อยๆนี่ก็สักหก หกครึ่ง หรือเจ็ดนะครับ ก็ถ้าใครที่ทำงานก็อาจจะได้นอนน้อยหน่อยมีงานเครียดนอนไม่หลับอะไรนี้ครับ ก็ สามารถ อ่า คุมให้มันอยู่เนี่ย หก เจ็ด แปด นะครับ อ่า ก็จะดี แต่กระบวนการสร้างกล้ามที่ผมบอก กล้ามเนี่ยจะสร้างยังไงนะครับ ก็คือพอเวทเสร็จปุ๊บเส้นใยขาดเป็นแผล เออไม่ใช่เป็นแผล เหมือนอ่ะพูดได้เหมือนเป็นแผล มันก็จะต้องประสานก็จะต้องมีสารอาหารเนี่ยครับเข้าไป การกินโปรตีนอาหารครบห้าหมู่อย่างเงี้ยครับ ก็จะไปทำให้เส้นใยเนี่ยมันเริ่มซ่อมแซมซ่อมแซมก็พอกหนาขึ้น อ่า พอมันหนาขึ้น มันพอมันหนาขึ้นมันก็จะดูแบบว่าเอ้ยมีกล้ามเงี้ย แต่กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดแค่ สองสาม วันนะครับ ก็จะเกิดในเดือน สอง เดือน สาม เดือน จะค่อยๆสะสมขึ้นไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ ก็เหมือนไขมันนะครับ กินเกินกินเกินมันก็จะไม่ได้หมายถึงอ้วนวันเดียว แบบนั้นไม่ใช่นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ย แกฉันกินเค้กมาเมื่อคืนนี้ เออ แล้วแบบเช้ามาอ้วนเลย ไม่ใช่แล้ว อันนั้นอาจจะไปบวมน้ำหรือว่าอะไรหรือเปล่า กินโซเดียมเกินหรืออะไรเงี้ย ตัวบวมกักเก็บน้ำไว้หรือเปล่าเงี้ย ก็จะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า อ่า โซเดียมเนี่ยเกินหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกอันนึง กระบวนการที่จะให้มันหนาขึ้นก็คือการนอน การพักผ่อน พักผ่อนไม่พอ อ่า ทีนี้เราก็สรุปไปแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับจะมาดูเรื่องของโครงร่าง คือเราต้องรู้โครงร่างของเราก่อนนะครับ โครงร่างของเรานี่ก็จะมี อ่า โครงร่าง ผอมแห้ง ผอมแห้งแล้วก็สมส่วน แล้วก็อวบอ้วนนะครับ อ่า ผอมแห้งนี่หมายถึงว่า อ่า กินอะไรไปมันก็ค่อนข้างจะไม่โตเนี่ย เขาเรียกว่า เอ่อ ลำตัวยาว แขนลีบ แขนลีบเนี่ย แบบผมเนี่ยก็เป็นโครงร่างผอมแห้งมาก่อน คือกระดูก กระดูกจะเล็กมากนะครับ กระดูกจะเล็ก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก่อนที่จะเล่นนี่ก็หนัก สามสิบเก้า กิโลนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่พอได้เริ่มเวท เริ่มอะไรขึ้นมานี่สักประมาณตอนนั้นปีสี่ ก็คือจบปีสี่ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเล่น ก็คือมีการวิดพื้น มีนู่นมีนั่นอะไรเงี้ย เล่นกล้ามที่บ้านนี่แหละ ก็ ก็เพราะไม่กล้าไปยิมนะครับ ยิมพอดีขี่ผ่านยิมนี่ ยิมหนองมน โห มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็ไม่กล้าเข้า ก็ยังเล่นนู่นเล่นนี่หานั่นหานี่มายกกลับบ้านก็เอาของแม่อะไรมายกแม่ก็จะด่ามึงเอาจักรยานเข้าไปในบ้านทำไมอะไรเงี้ย แล้วก็คือเอาไปยกอะไรเงี้ยครับ ก็คือเขินในการเข้ายิม ทีนี้ อ่า เรามาดูนะครับ โครงร่างผอมแห้งเนี่ยก็คือจะเป็นคนคนโครงร่างเล็กเผาผลาญไวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ดังนั้นคนโครงร่างนี้ที่ถ้าอยากมีกล้ามก็คือจะต้องไปไปเวท ก็จะต้องเล่นเล่นค่อนข้างที่จะหนักหน่อย หนักกว่าชาวบ้าน แล้วก็ในเวลาอันรวดเร็ว เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเล่นนานไป มันก็จะเอาพวกกล้ามที่เรามี อ่า ไขมันที่เรามีหรืออะไรเงี้ยครับ ไปใช้ไว ก็จะทำให้ยิ่งผอมเข้าไปอีก คือคนโครงร่างนี้นะครับ ผอมแห้ง อย่าไปวิ่ง คืออาจจะวิ่งเดินวิ่งอะไรได้แต่ว่าอย่าไปวิ่งนานเกินหรือแบบว่าไปออกกำลังกายแบบอย่างเช่นโอ้โหเตะบอลแม่งสองชั่วโมงโอ้โหเล่นบาสแม่งสองชั่วโมงคือคุณแล้วคุณจะมาเล่นกล้ามคือมันไม่ได้คือคุณจะต้องอาจจะต้องทิ้งตรงนั้นไปก่อนแล้วมาเล่นกล้าม นะครับหรืออาจจะบอกว่าเดือนนึงอาจจะไปเล่นสักอาทิตย์นึงอาจจะเล่นครั้งนึงอาจเป็นการ burn สิ่งที่เรากินสิ่งที่เรากินไปก็ได้ อันนั้นก็โอเคครับแต่ทีนี้เรามาดูโครงร่างอีกอันนึงคือสมส่วนเป็นโครงร่างที่ใครๆก็ใฝ่ฝันเพราะว่ามันสมดุล อ่ามันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ กินอ่าถ้ากินโอเคมันก็ไม่เหลือเก็บมากอะไรอย่างงี้ แล้วก็เวทไปมันก็ขึ้นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะ โอเคเนาะมันดูเป็นธรรมชาติแต่ทีนี้สำหรับอีกโครงโครงร่างหนึ่งก็โครงร่างอ้วน อวบอ้วนทีนี้พวกเนี้ยครับ จะค่อนข้างน่าสงสารก็คือจะต้องเวทหนัก อ่าออกกำลังกายหนัก burn หนักอะไรเงี้ยครับคุมอาหารแล้วบางคนบอกที่บอกครับ กินไปนิดหน่อย อ้วน คือแบบ เหมือนประมาณว่ากระบวนการมัน มันเผาผลาญช้าครับก็อันนี้จะต้องคุมแล้วก็จะเร่งเร่งการเผาผลาญครับอาหารเช้านี่ต้องกินนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันจะต้องกินน้อยเช้าไม่กินคือร่างกายเราเนี่ยมันฉลาดครับก็คือถ้าเราไม่กินอาหารเช้าเนี่ยมันเหมือนมันจะกักเก็บไว้เหมือนตุนไว้อะว่าเฮ้ยเหมือนเผื่อแบบ มื้อต่อไปเราไม่ได้กินอะไรเงี้ยมันก็จะได้เอาสารเนี่ยมาใช้แต่ที่ถ้าเรากินปุ๊บกระบวนการเผาผลาญมันก็จะเริ่มผลักออก มันจะเผาผลาญอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ควรจะกินเนาะอาหารเช้าทุกทุกโครงร่างแหละทุกคนควรจะกินอาหารเช้าเนี่ยสำคัญมากๆแล้วก็กินให้ครบห้าหมู่ อย่างเมื่อก่อนที่ผมบอกผมผอมผอมมาก่อน อ่าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนักสามสิบเก้าค่อนข้างที่จะแห้งคือแบบข้อแขนกับตรงตรงไหล่เนี่ยก็จะเท่ากันถ้าคนที่รู้จักผมมาก่อนก็จะว่าเฮ้ย ตัวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ อ่าก็จะบางทีผมก็จะเอารูปขึ้นมาบนเฟซก็จะคนก็จะแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยแต่คือผมก็ค่อนข้างใช้เวลานานนะการเล่นพวกเนี้ย คือผมไม่ได้แบบไปจริงจังเวอร์อะไรเงี้ยครับก็จะเล่นที่บ้านเล่นไปยิมบ้างอะไรครับบางทีก็บางช่วงผมก็หยุดไปสามเดือนอย่างเนี้ยช่วงเนี้ยผมก็หยุดไปประมาณ สองสาม เดือนนี่กลับมาเล่นได้ประมาณ สองอาทิตย์แต่ว่าก่อนก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ก็มีวิดพื้นมีอะไรนะเล่นที่บ้านนิดหน่อยอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าเฮ้ยตัวมันเริ่มเล็กลงมันรู้สึกแบบว่า อืมแบบหายใจไม่สุดเขาเรียกว่า หายใจไม่ไม่ค่อยเข้าปอดหรือแบบอะไรเงี้ยครับก็ไปออกกำลังกายอะไรเออร่างกายเราก็จะกลับมาอย่างเช่นที่ผมบอกครับคนที่ เวทมาก่อนจะได้เปรียบคือถ้ากลับไปเล่นมันก็จะค่อนข้างกลับมาไว ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องโครงร่างเนาะ เอออีกอย่างหนึ่งก็คือโครงร่างตอนแรกผมอะ สูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าพอออกกำลังกายคือมันดีมากมันเพิ่มขึ้นมาอีกสามเซนโดยที่ผมไม่ได้ไปไปยืดอะไรเลยตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดแต่ก็ยังเตี้ยอยู่แต่สำหรับใครเนี่ยครับที่แบบว่ายังเป็นมัธยมวัยรุ่นแนะนำให้ออกกำลังกายเพราะเมื่อก่อนผมไม่ออกกำลังกายเลยตอนเรียนมัธยมนี่ก็คือเรียนสายวิทย์ก็จะต้อง กลับมาจริงๆก็ไม่ได้อ่านหนังสืออะไรมากหรอก ก็คือไม่ได้สนใจการออกกำลังกาย เพื่อนก็ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีคนที่ออกกำลังกายพวกสังเกตพวกที่เล่นพละชอบเล่นพละพละได้เกรดสี่อะไรเงี้ย แบบเล่นออกกำลังกายคือตัวจะโต แล้วพอพอมาอยู่มหาลัยแล้วพอโอ้รู้งี้กูออกกำลังกายเยอะดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็สายไปซะแล้วครับ เพราะว่าอายุเกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ไปแล้ว ถ้าใครที่ต่ำกว่านี้ก็แนะนำให้ออกกำลังกายครับ ก็จะเล่นบาสเล่นอะไรไปด้วยก็ได้ครับ แล้วก็มันจะไปกระตุ้นพวกโกรทฮอร์โมนหรือการเติมการเจริญเติบโตอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ความสูงเนี่ยมันพัฒนาไปได้อีก แล้วก็มันก็จะเท่ถ้ามีกล้ามด้วยอะไรเงี้ยครับ อ่า อันนี้เรื่องโครงร่างก็จบไป ทีนี้กระบวนการสร้างกล้ามที่บอกว่ามันจะปวด การเล่นนะครับ ถ้ามันปวดอยู่ก็ผมแนะนำให้พักไปก่อนในส่วนนั้น ที่บอกให้พักก็คือ สอง วัน สี่สิบแปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ ก็ควรจะพัก ถ้าบางที สาม วันได้ก็ยิ่งดีครับ ถ้าเราไปเล่นซ้ำอย่างเช่นที่บอกว่าอกเล่นอกไปวันจันทร์ อังคารก็เล่นอก พุธก็เล่นอก ทีนี้มันคือกระบวนการสร้างกล้ามเนี่ยมันจะต้องมีอาหารแล้วก็พักผ่อน มันก็จะพอกขึ้นมาพอกขึ้นมาทีละนิดนะครับ ทีละนิด จนแบบเราไม่ได้สังเกตให้เห็นได้ภายใน สองสาม วัน แต่ว่ามันจะเห็นได้ใน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนเป็นต้นไป แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปอกจันทร์ก็อก อังคารก็อก พุธก็อก ส่วนเดิมๆ มันจะแกร่นครับ คนบอกว่าเฮ้ยทำไมเราเล่นเราเล่นตลอด ทำไมมันยัง มันยังแบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย ยังแกร่น เฮ้ยมันก็มีนะจับจับดูข้างในมันแบบว่าแข็งๆ แต่ว่ามันไม่ฟู ก็นี่แหละครับ เพราะว่ามันมันยังสร้างไม่เสร็จ คุณก็ไปฉีกมันใหม่แล้ว ไปฉีกมันใหม่ ก็นั่นหมายความว่ามันก็ไม่สร้างขึ้นมา ดังนั้นคุณคุณควรจะพักผ่อนให้อ่าสี่สิบแปด ชั่วโมง หรือแบบว่าให้หายปวดก็ดีครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่แบบสร้างกล้าม ไม่ใช่ว่าหมายความว่าไม่เล่นกล้ามนะครับ ไม่เล่นกล้ามในวันอื่น คือในส่วนวันอังคารวันพุธคุณสามารถเล่นส่วนอื่นได้ครับ ก็จะได้ครบทุกส่วน แต่บางคนที่แบบเริ่มเล่นก็คือเทรนเนอร์หรือว่าบางคนอาจจะแนะนำก่อนว่าเล่นทุกส่วนไปก่อน ก็อาจจะพัก สอง วัน อ่า วันจันทร์พุธศุกร์อะไรเงี้ยครับ มาเล่นคือเขาจะเล่นแบบเบาๆ อ่า อาจจะแบบว่าเพื่อให้รู้ท่าทาง อ่า ให้รู้ว่าตัวเองเกร็งส่วนไหนถูก หรือว่าให้รู้ว่าตัวเองแบบว่ารู้อะ รู้ฟีลลิ่งว่าเออแบบนี้นะเราจะได้กล้าม ถ้าแบบว่าเรายกแบบนี้ยกแบบนั้นแล้วแบบเฮ้ยมันเต่งมันตึงมันมันโอเคอะไรเงี้ยเออมันกลับมาแล้วมันปวดล้าโอเคแสดงว่าได้กล้าม อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันการโฟกัสนะครับ ก็คือควรโฟกัสให้ให้เราอะรู้สึกว่ากล้ามส่วนนั้นนะทำงานได้เยอะมากนะครับ ก็จะโอเคกับการเล่นกล้ามนะครับ ก็คือกล้ามก็คุณก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะครับ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมออกสอนการออกกำลังกายที่บ้านนะครับ เอาอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมาทำมายกมาอะไรเงี้ย อาจจะไม่เทียบเท่าการเล่นกล้ามที่ยิมนะครับ แต่รับรองว่าก็ได้กล้ามเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นกล้ามแบบในแบบที่หนึ่งแบบที่สองที่ผมเคยลงไปก็คืออ่ามีกล้ามแต่ว่าไม่ได้หนาใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ของผมนี่ก็เมื่อก่อนมีกล้าม แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูบวมหนาขนาดนี้ อืมเพราะว่าอันนี้ก็มีไปไปเล่นยิมไปไปยิมบ้างนะครับ แต่ทีเนี้ยก็จะส่วนใหญ่แต่จะเน้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิดพื้นอะไรเงี้ย เพราะถ้าคนที่ยิมก็จะรู้ว่าผมเนี่ยไปแค่อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่ง หรืออะไรเงี้ยครับ บางทีขี้เกียจมันก็อยู่ไกล บางทีเย็นๆกลับมานอน พอนอนตื่นมา อ้าววิดพื้นก็ดีว่าซิทอัพบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบชอบการซิทอัพเท่าไหร่ เพราะซิทแล้วมันแบบหัวมันไปไปมาๆแบบมันมันจะอ้วกอะครับ ก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งแทนอะไรเงี้ยครับ ก็มันก็โอเคไปอย่าง เดี๋ยวยังไงผมก็จะทำคลิปสอนเล่นที่บ้านมาให้ดูตามหลัง แต่วันนี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับกล้ามให้เรารู้ก่อนว่าเราควรจะทำอย่างไร ปรับตัวยังไงนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะทำมาเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ